สวัสดีครับพบกับ DUE Channel แล้วนะครับผมวันนี้นะผมจะมาแนะนำการเพิ่ม status โดยการสวิตช์อาชีพนั่นเอง นะครับผมเนื้อหาจะเป็นยังไง มันจะเจ็บขนาดไหนในการใช้เงินเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนไปดูนะครับผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจไว้นะครับผม มา อันดับแรกนะครับผมอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างที่ผมตัดมาจากไลฟ์ ที่ผมไลฟ์ไปเมื่อวันพฤหัสนะ ก็คือเรื่องการ build stat ของอาชีพ Royal Guard ว่าเราควรจะจูนไปในทางไหนดี นะครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า status ทำไมมันถึงไม่เท่าคนอื่นทำไมมันถึงมากกว่าเขา นะครับผมก็เลย ตัดคลิปขึ้นมาอีกหนึ่งชุดเลยเป็นชุดสำหรับไกด์ของเรื่องการปลดอาชีพเพื่ออัพ status นะครับผม โดยการปลดอาชีพของตัวละครนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่หัวข้ออาชีพนะเลือกมุมบริเวณซ้ายล่างนะจะเห็นว่า1ตัวละครนะครับสวิตช์ได้หลายอาชีพนะและแต่ละอาชีพที่เราสวิตช์เนี่ย จะมี status แฝงปลดให้นะเมื่อเราปลด job ถึง job นั้นๆนะครับ เช่นตอนนี้ผมปลดพระไปแล้วผมได้วิทย์10ไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ปลด Bard class 3กับ Snipe นะ จะสังเกตว่าผมจะยังไม่ได้ Dex กับ AGI เพิ่มของคลาส3นะครับ ส่วนขั้นตอนการปลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวเด็กของผมนะปลดให้เพื่อนๆดูนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่เมนูเพิ่มเติมนะครับไปที่หัวข้ออาชีพนะแล้วบริเวณมุมซ้ายล่างนะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาถึงปุ๊บจะเห็นว่าตัวเด็กตัวนี้ไม่ได้ปลดอาชีพอะไรไว้เลยนะครับผม ในกรณีนี้ครับตัวเด็กผมจะมีแค่ Whitesmith นะในการปลดเป็น Alchemist ในอาชีพสายเดียวกันนะของอาชีพแรกใช้ 500,000 เซนีนะครับผมพอกดปุ๊บ ผมจะสามารถย้ายไปเล่น Alchemist ได้นะผมส่วนอาชีพที่ต่างสายออกไปเนี่ย มันจะมีค่า ปลดอยู่นะครับที่ 8.8M ต่อ 1 อาชีพนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองกดซื้อแล้วปลดให้เพื่อนๆดูเลย นะครับผม ส่วนหลังจากที่เราปลดเสร็จแล้วนะครับผมเราจะลองสวิตช์ไปอาชีพที่เราปลดให้เพื่อนๆดูนะ ก็คืออันดับแรกผมสวิตช์มาที่ Alchemist นะครับผม พอกดเข้าไปเนี่ยจะขึ้นให้ผมต้องไปทำ quest เปลี่ยน Alchemist นะ เนื่องจากเมื่อกี้เราปลดแค่ Merchant ไป Alchemist นะยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพเป็น Alchemist นะครับผมจะเห็นว่าอาชีพยังคงเป็น Merchant job 40 เต็มนะเพื่อนๆ ก็คือรอเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น Priest ให้เพื่อนๆดูนะ ที่ผมเพิ่งปลดเมื่อกี้นะ อาชีพผมเป็น Acolyte นะ job 1นะครับไม่ใช่40นะแต่ job EXP เพิ่ม 400% เลยนะเพื่อนๆนั่นก็เพราะว่า อาชีพหลักที่สูงที่สุดของเราอะครับเป็นพ่อค้า นะครับผม พ่อค้าเนี่ยมันจะอ้างอิงจาก job ตัวที่สูงที่สุดนะ ถ้าเกิดเราสวิตช์มาแล้ว job ต่ำกว่าเราจะได้ job เพิ่มอีก 400% นะเพื่อนๆส่วนอาชีพอื่นๆทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเดาไม่ผิดหรอกมันต้องใช้อีกอาชีพละ 8.8M นะเพื่อนๆมันจะอีกประมาณ5สาย10อาชีพก็ 88M นะ รวมกับอาชีพตัวแรกด้วยก็จะอีก 500,000 นะรวมทั้งหมด budget ที่ต้องใช้ในการปลด status เนี่ยอยู่ที่ 88.5M เลยนะเพื่อนๆถ้าถามว่าดีไหมผมมองว่าดีนะในระยะยาวเนี่ย โบนัส status พวกนี้มันช่วยเราได้เยอะมากๆเลย บางคนต้องอัพบาง status ที่ไม่จำเป็นเพื่อให้ได้ ค่าที่เราต้องการแต่พอเราสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมา บางที status มันเต็มแล้ว เราก็ใช้ point น้อยลงเอา point ไปทำอย่างอื่นได้ ส่วนเพื่อนๆที่ยังลังเลว่าควรสวิตช์อาชีพอะไรอาชีพแรกนะครับผมแนะนำให้เป็น พ่อค้านะเพื่อเพิ่มช่องในการขายของหรือไม่ก็เป็นพระนะครับเอาไว้ support เพื่อนๆเวลาลงดันได้ด้วย นะครับผม ซึ่งจากในไลฟ์ที่ผมลองจูน status กับเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์ของเมื่อวันพฤหัสเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าบาง status ผมไม่ได้อัพเลยนะหรือว่าบาง status ผมอัพน้อยมากๆอย่างถ้าผมอัพ DEX แค่39เนี่ยค่าฮิตผมอยู่ที่400กว่าแล้ว เพราะ DEX ตัวหลังมันบวกเยอะนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีแนวทางอื่นยังไงสามารถแนะนำกันมาได้ในช่องเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทดลองมาให้ถ้าทำไหวนะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปไกด์การเพิ่ม status โดยการสวิตช์อาชีพนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีแนวทางยังไงก็แนะนำกันมาเพิ่มเติมได้ หรือว่าอยากให้ทำไกด์อะไรก็ บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เต็มที่เลยนะครับ ช่องของเราจะลงคลิปทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมสำหรับเกม ROM Classic นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ เล่นเกมให้สนุกครับ สวัสดีครับ